วันนี้เรามาอยู่กันที่หนองจอกนะ ก็เป็นงาน test รถของคาวาซากิ ก็ในงานวันนี้ก็จะมี KLR นะ หกห้าศูนย์ แล้วก็ แล้วก็ KLX สองสามศูนย์ SE เอ่อวันนี้ผมจะมาลอง test ตัว SE นะ SE ตัวใหม่ อ่าอันนี้คือด้านหลัง นี่บรรยากาศสนาม test นะ ก็หาโอกาสที่จะมา test สนามที่เป็น Enduro เนี่ยนะ ยากพอดีวันนี้ก็ทางคาวาซากิเขาจัดกิจกรรมพอดีเป็น demo นะ demo test ให้ลองมาขี่บนสนาม Enduro จริง ก็เรามาดูกันนะครับวันนี้ผมก็มารอบบ่ายแล้วล่ะ รอบท้ายๆละ ก็มีคนมา test อยู่หลายคนเหมือนกัน ตัวนี้เชอร์ป้านะ สองสามศูนย์เชอร์ป้า คันเล็กๆก็มีนะ โอ้ขี่อย่างเฟี้ยวถ้าจะ test รถ Enduro มันก็ต้องมาสนาม Enduro แบบนี้แหละ
อ่า
แปดเจ็ดศูนย์ป่ะ
แปด ใช่ปะแปดสี่ประมาณนะครับ
แปดสี่
ใช่ครับ
ได้
ปิด เอ บี เอส ไหมพี่
อ่าปิดได้ครับ
มันต้องสตาร์ทก่อน
ไม่ปิดได้เลย
ปิดหน้าหลังเลยใช่ไหมครับ
ปิดหลังอย่างเดียวครับ
หลังอย่างเดียวใช่ไหม
หมดจริง
โอเคไม่ได้สูงมากนะ
ใช่ครับ พอนั่งไปก็
เหมือนมันจะมันเตี้ยกว่าตัวสีส้มปะ
พอๆกันครับ
พอๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวตามพี่เขาไป
ได้ครับพี่ โอ้โห ผมว่าโช้คนุ่มมากเลยนะ ลูดไปได้เลย โอ้เบรกหน้าดีครับ อันนี้รถ test นะ เดิมๆเลย เสียงเงียบผู้ดีมาก โอ้โห ผมลองขย่มดู โช้คแม่งโคตรนุ่มเลย <laughs> แบบนี้นี่ขี่ทาง local road ดอนเมืองสบายเลย อันนี้เราต้องขี่ตาม marshal นะ ใช่ได้ ผมว่าด้วยความที่มันเป็นยางหน้า ยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือ แม่งซับแรงสะเทือนได้โคตรดี เนี่ยแหละครับ ติดใจมอเตอร์ไซค์ยางหน้า ยี่สิบเอ็ด เพราะอย่างเงี้ยเนี่ยแหละ ขี่โคตรมัน โอ้โห ผมโช้คเดิมนี่เอาอยู่เลยอะ ขี่โคตรมันนะครับ รถก็ไม่ค่อยได้สูงมากด้วยนะ ขี่สบายสำหรับคนไม่สูง ฮะ ผมกำลังงงกับเกียร์อยู่นะ ผมว่าเลี้ยวง่ายนะ ด้วยความที่มันเบาอ่ะ สั้นๆนะ มาลอง เมื่อกี้เขาไม่ได้ให้เราลงสนามเมื่อกี้นะ สนามเมื่อกี้มันเป็นสนามเอ่อ training มันต้องลงทะเบียน training อะฮะ อันนี้ผมว่าเขาปล่อยลมยางมาแล้วแหละ เพราะว่ามันนุ่ม อันนี้เขาเปิด อ่า ไม่ใช่เปิดเดี๋ยวเขาปิดแค่ traction เอ้ย ไม่ใช่ traction เอ บี เอส นะ ปิด ปิดด้านหลังไว้นะ แต่ข้างหน้ารู้สึกว่าเซลล์จะเปิดไว้ โอ้โห โช้คนุ่มมากครับ ดีเลยแหละ มันนุ่มแต่มันไม่ย้วยนะ ผมว่าใครขี่ท่องเที่ยวไม่ได้เอาไปแข่งขันเนี่ย ผมว่าโช้คตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ถ้าไม่คันนะ <laughs> อ๋อ แล้วก็ขาหนีบนี่ใช้ได้เลยนะ ผมว่ากำลังเหมาะ อันนี้มันเป็นเสื้อลมนะ ก็ไม่มีหม้อน้ำ ข้อดีของมันก็คือมันเบาอ่ะ ผมว่าคาวาซากิเขาก็คงจูนมาแล้วแหละ ว่าซีซีขนาดเนี้ย เป็นหม้อลมอ่ะ เรื่องระบายอากาศเลยนะก็เพียงพอ สำหรับเอามาลุยนะ หรือขึ้นทางชันอะไรแบบเนี้ย โอเค ขี่มัน ใช้ได้
เป็นไงครับพี่ แต่ปกติพี่ชอบรถที่แบบว่าสูงกว่าไหมพี่ สูงกว่านี้ไหม
ผมขี่ไอ้เทเนเล่มันสูงกว่านี้ไง
อ๋อเทนาเล่ใช่ไหมพี่
อืม
ถ้าถ้าพี่แบบว่าชอบตัวสูงสูงอ่ะมันมันขับสนุก
ใช่
แต่ถ้า
แต่ถ้าเอาไปลุยอะผมว่าคันนี้เหมาะ
ใช่ใช่แต่
เพราะว่าขาเราถึงไง
ใช่
อย่างรถสูงมากบางทีเราก็
กังวล
ใช่ กังวลพี่
เวลาจะล้มแบบว่าพวกวิบากล้มทีจะกี่จุก
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นพวก touring เนี่ยยิ่งสูงสำหรับผมก็ยิ่งดี
ใช่ มันต้องสูงหน่อยเนาะ แต่โช้คดีมากเลยพี่
ตัวใหม่ครับ
ผมผมว่านุ่มแหละ นุ่มเลยอะ
สนุกครับ